วันนี้ลงตัวที่หกพันนะครับ พี่น้องครับเดินทางมาถึงคู่รองมวยครับมุมแดงให้กำลังใจเพชรสำริดเกียรติมาลัยทองน้ำเงินฉลามดำเทศบาล จานแสนชัย เจ้าหน้าที่มาลัยเตรียมเลยครับ ครับโอกาสนี้ขออนุญาตเรียนเชิญท่านประสิทธิ์วงจันทร์ครับผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านตาลทองครับเรียนเชิญท่านด้วยความเคารพครับ ให้เกียรติมอบพวงมาลัยเป็นกำลังใจให้กับลูกหลานพวกเราคู่นี้ครับ นี่คือท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านตาลทองครับอดีตคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำศรีสะเกษเขตแปดครับและก็เป็นพิธีกรตลอดงานของ งานเทศกาลไก่ย่างโลกและงานของดีห้วยทับทันครับ มีรูปหล่อเสียงดีใจดีด้วย แต่บริการประสิทธิ์วงจันทร์ครับ ไหว้ครูครับ
ฝรั่งหน่อย
เย้ สวัสดีครับท่าน อ่า มีทีมงาน สวัสดีครับสวัสดีครับ เอ่อหนึ่งพิชิตสิทธิ์บวรอ่า หนาวบอกว่าหนาวเนาะ ลมพัดมา มือนี่นี่ มนแคบเด้อหัวหน้าเด้อมนแคบผ้าแม่บ้านทั้งเมืองมือครับ วันนี้เอาห้ายกเนาะหกพันหมายว่าแม่มืออื่นแม่มือนี่แหละครับตอนทำเนาะ เราไปกันครับหลงกันครับ คู่สุดท้ายก็มานั่งรอและขอบคุณครับ เอาแม่นี่ทุบเลยครับ
เบนเบนเบน เบน
เอาใกล้ๆลูกใกล้ๆดึกแล้วดึกแล้ว จบจากคู่นี้ก็จะเป็นคู่สุดท้ายครับขอบคุณแฟนมวย
ถ่ายให้แม่หน่อย ในใจเชียร์มวย
นี่นะครับเป็นคู่ท้ายสุด
นี่เนาะ
ระหว่างคืนนี้นะครับก็จะเป็นหน้าที่ของทางด้าน
เออ
น็อตใหม่กับคำสัญญาครับมารอแล้ว
เออ เออ
โอ้ยนี่โอ้ยแห่ รอคนละแบบเอาไม่สอบครับ เอาเอา เด้งซ้ายมา อ่าไม่ถนัดแยกมาว่ากันไป บนเวทีนี่อาจารย์ทศพัฒน์โสธรพิทักษ์สกุลครับ คู่นี้หกพันนะครับอ่าหกพันบาท ยกที่หนึ่งยกยืนใกล้ๆครับใกล้ๆแล้วออกเลย อ่ามาดูครับเป็นกำลังใจให้กับ อ่าจบยกที่หนึ่ง ครับตรงนี้นะครับพิธีเปิดอย่างเป็นทางการนะครับในมหกรรมเทศกาลไก่ย่างโลกและมหกรรมของดีห้วยทับทัน พบกับขบวน ฟ้อนรำขบวนสวยงามนะครับจากทั้งหกตำบล นะครับแล้วก็ จากนั้นก็จะเป็นกิจกรรมนะครับในส่วนของ กลางคืนมี มนแคนแก่นคูนนะครับ คู่นี้หกพันนะครับไปกับที่หกพันบาท เพชรสำริดเกียรติมาลัยทองกับฉลามดำครับ โอ้ลองบุ้ยลงสุดท้ายครับ ถือว่าวันนี้นะครับการ ทำหน้าที่ของค่ายมวยทุกค่ายทุกคณะก็ขอบคุณนะครับขอบคุณ นักมวยขอบคุณค่ายมวยคณะมวยที่สำคัญขอบคุณท่านผู้เกียรติที่ ซื้อบัตรซื้อตั๋วมาดูมาชมครับถือว่าเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวเป็นการรังสรรค์รายการร่วมกัน นะครับเป็นกิจกรรมมหรสพนะครับในส่วนของคืนแรก เอาใกล้ๆลูกยกสองนะยกสองนะครับ อ่า นี่เพชรสำริดไอ้เลิศครับเจอซ้ายของเพชรสำริดครับเติมไปทีนึง ฉลามดำ ฉลามดำเดินอัดขวาครับปักศอกขวามาตีซ้ายเพชรสำริด เรียมนี้กระชากมาแล้วเติมครับ ยกที่สอง ใกล้ๆลุกยกสองนะดึกแล้ว อ่า นี่ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านทุกคณะครับ อ๋อนี่โดนเจอขวาครับ เป็นขวาขวาเสียบขวาตีขวามาซ้ายขึ้น ซ้ายคืนเพชรสำริดซ้ายมาเอาเอา เริ่มว่ากันที่วงในแล้วครับยกที่สอง อ่ามาดูกันต่อมาชมกันต่อเป็นกำลังใจให้ ของคู่สุดท้ายครับในรายการคืนนี้ อ่ะใกล้ๆลูกแม่นี่มาเป็นชุดนะครับแล้วก็มาพัก อ่า อ่า กรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีอาจารย์ทศพัฒน์ กระตุ้นเตือนแล้วก็บอกว่าดึกแล้วครับดึกแล้วครับนักมวยที่รักครับจบยกที่สองครับ โอ้สุดท้ายเดี๋ยวมานั่งรอแล้วขอบคุณครับ
เฮ้ย ยาดมหายไปสองหลอดสามหลอดเอาเร็วๆเปิดแน่นๆ
ยกที่สามครับ
หนูไปเอาอยู่บ้านมาอีกสองอันบุนะ
นี่หกพันครับคู่นี้หกพัน
เขาจะเอามาคืน
เพชรสำนึกเกียรติมาลัยทองครับแดงน้ำเงินคือ เจ้าฉลามดำเทศบาลจาแสนชัยจบจากคู่นี้ไปต่อที่น้องใหม่ สอศิลาลักษณ์กับคำสัญญาสิทธินิตครับ
ที่บ่ได้นั่งลง ดูก่อนน่ะ
ยกที่สามครับ ได้มาจังหวะนี้มาดูเรียบในเข้าซ้ายมาตีขา โอ้ แล้วก็โหนเข้ามาเกี่ยวเก็บอาวุธครับ เพชรสำลิด ทีมเชียร์เอฟซีสั่งเดินหน้าครับตีขวาเสียบขวามาที เอาเอาเริ่มละวงให้ เอาแยกก่อนแยกก่อนแยกก่อน โอ้ยแข้งขวาครับ อ่าว่ากันที่วงกลางครับ โอ้นี่ยกสามแล้วยกสามหกพันนะครับ ตีขวาเสียบซ้ายคืนขวาคืนเอาล็อกมาล็อกเริ่มออกไม่ได้ครับไม่ถนัดแข้งแข็งแรงเอาแยกเร็วเร็วเร็วอุ้ยปากศอกขวามา ตีขวาครับ ฉลามดำ เพชรสำลิดขวาคืนเพชรสำลิดตีขวามา เพชรสำลิดแต่ ฉลามดำชิงมาก่อนครับขวา เร็วเร็วยกที่สามแล้ว โอ้ยเริ่มมันและครึ่งทางครับ คู่รองคู่สุดท้าย เรียบขวามาเอาพลิกเหลี่ยมนี้เหลี่ยมนี้อ่า ขึ้นซ้ายแล้วก็เก็บอาวุธครับฉลามดำเดินเข้าหาเพชรสำลิด เสียบซ้ายมา ซ้ายทีหนึ่ง ซ้ายคืนฉลามดำเพชรสำลิดฉลามดำจบยกที่สามครับ
อายาดมนะพ่ออายาดม
อะไรบ่ต้องตื่นลูกบ่ได้เหยียบงูบ่ได้เหยียบงูบ่ต้องตื่นบ่ได้เหยียบงู
เฮ็ดได้ก็บ่ได้ยังเขาต่ออยู่ รับตา
โค้งสุดท้าย
เจ้า
รถใหม่กับ
ถึงถึงเหลี่ยมกล้องมาจออยู่ก็ยังเจียวแดงต่ออยู่
ฉลามดำ
เทพเทพ
ตั้งศอกเข้าไปที่หลัง
เทพเทพขาออกออกแดง
รับศอกไว้น้ำแน่
ยกสี่ครับ
หัวจะตำได้หัวจะตำ
ทางด้านของ เพชรสำริดนะครับน้ำเงินฉลามดำ ยกสี่ครับคุณหกพันครับ แดงดีจากสำโรงทาบครับทีมงานของครู
อ้าว อ้าว
น้ำเงินฉลามดำครับเพชรสำริด
อ้าว อ้าวอ้าว อ้าว
เอ้ย เอ้ย เอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ย เอ้ย เอายังต่อ เอาไอ้สองรอบไอ้ไอ้ ไอ้ไอ้ เอาไปยังมาแล้ว
สูงยาวครับมุมแดง
เฮ้ยนวดขาดนวดขาด เฮ้ยเสียมาเลยนวดมันขาด
ยกหลุดยกหลุดขอเวลานอก เข้ามุมขาวเข้ามุมขาวเข้ามุมขาว
ได้เยอะเลยพอไปยังดอกดีแล้วดีแล้วดีแล้ว ดีดีแล้ว
เอาเกาเกาเกา
ดีแล้ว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 
แต่เวลานี่ดิ
เทพกระตุกเลย
เยี่ยมเดียวสดาเลย ต่อยดักต่อยดัก ฮะ ดีละดีละน้ำอยู่น้ำอยู่
คู่ต่อไป ปิดท้ายมีมียอดไหมทีมงาน ไปจับกันเลยคู่สุดท้าย นะ คู่ปิดท้ายเป็นรถใหม่ รถใหม่แจ้งมาสามพันนะครับ ยกสี่ต่อครับ
เอา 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 เอา
โอ้ยมีเหลี่ยมครับโอ้ฉลามดำครับ โอ้เรามีเหลี่ยมครับ หมดยกที่สี่ครับอีก หนึ่งยกครับ
ยอดสุดยอดสุดยอด
ต่อสิบต่อสิบต่อสิบ
อย่าดมนะพ่ออย่าดม
ยกเดียวครับ ถือว่าเป็น รายการมวยนัดการกุศลสมบูรณ์แบบครับ อีก
สีเบอร์ใส่เหลี่ยม
อีกยกเดียวครับแล้วก็จะมีให้ชมอีกหนึ่งคู่ครับ
เทพเหลี่ยมเหลี่ยมอีกเอาเหลี่ยมมันขาดเลยอีกเหลี่ยมเดียวจบ กระชากถึงเลยสิบสิบ เอาเอามาเพเอามาสู่ได้ก็ลองจะต่อสิบเนาะ
นี่นี่คู่นี่คู่มวยนี่คู่มวย
สิบสู่ได้ก็ลองที่นอกยังมาว่าเขาอีกเลย เออ ราคาไปหกสิบเป็นบ่
ละครเลยเลยอ้าว อ้าว
ดูครับ ยกสุดท้ายครับ ลงพักโอ้โห ทางด้านของ เพชรสำริดครับทีมงานเกียรติมาลัยทองครับ ทีมงานของครูนิกครับ ทางฝั่งแดงหนึ่งสิบสิบแดง เทศบาลการแสนชัยครับฉลามดำน้ำเงิน โอ้ เอา สู้ใจขาดคาเลยครับ สู้ใจขาดคาเลยครับ ยกสุดท้ายยกสุดท้าย โอ้ดูครับโอ้โหครับฉลามดำครับ โอ้หมัดขวาครับ เรียกเผาเวลาครับ ไม่ยอมครับมวยทีมงานไอ้เจ้าเพชรสำริดครับ ลงแข้งเลยครับ พยายามดักพยายามโต้ครับฉลามดำ หมดยกสุดท้าย
ยี่สิบยี่สิบ ห้าสิบ
โอ้ไปที่นั่นเลยครับฉลามดำเพชรสมัครการแสนชัยครับเป็นฝ่ายคว้าชัย แล้วก็คู่ปิดท้ายมาเลยครับน้องใหม่กับ คำสัญญาครับ
สองสบายมา